สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ความสำคัญของมุมมองบูรณาการนะครับต่อการดำเนิน ชีวิตนะครับที่มีฐานนะจากหลักพุทธศาสตร์นะครับสำคัญอย่างไรนะ คือในช่องผมเนี่ยนะบางทีบางท่านจะฟังแล้วงงนะเอ๊ะบางทีก็มีเรื่องของคำสอนในพุทธศาสตร์ บางทีก็มีเรื่องของธรรมะศีลธรรมเอ๊ะบางทีก็พูดถึงเรื่องทางโลกนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกบางทีก็โอ้โหหนักไปถึงขนาดจะต่อสู้รบกันนะความวุ่นวายทางสังคมแล้วก็สงครามด้วย ผมต้องบอกว่าในช่องผมเนี่ยนะ ต้องบอกว่ามุมมองบูรณาการนะครับคือมุมมองที่เอามาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนั่นเองนะไม่ใช่เป็นมุมมองที่แยกนะครับเรื่องของศีลธรรมออกไปนะเหมือนเช่นนักบวชนะนักบวชเนี่ยในพุทธศาสนานะครับถ้าใครไปบวชเป็นพระภิกษุเนี่ยนะครับนะถ้ามาพูดเรื่องของการเมืองในเชิงของการวิพากษ์วิจารณ์นะฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะสม นะครับ หรือว่าถกเถียงกันในเรื่องของประเด็นการเมืองอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ แต่กันเองเนี่ยนะครับถ้าบางทีพูดถึงนักบวชนะมาพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของวิเคราะห์พวกการเงินอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะไม่เหมาะสมนะนั่นแหละครับนั่นคือในพุทธศาสนาบางทีเราจึงมองเห็นผู้คนนะมองโลกออกเป็น2ส่วนหรือว่า2ด้านก็คือส่วนของทางธรรมะนะครับกับทางโลกนะครับนะแล้วดูเหมือนว่านักบวชเนี่ยนะจะถูกกันออกจากทางโลกเยอะนะ แต่คราวนี้ในช่องผมเนี่ยนะโดยส่วนตัวผมก็เป็นคนที่สนใจนะชอบศึกษาเรื่องของธรรมะนะศีลธรรมนะแต่เองผมก็เป็นชาวบ้านเป็นฆราวาสนะครับก็สนใจเรื่องของทางโลกเพราะว่าต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิต นะต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีมันสัมพันธ์กับเรื่องของการเมืองสังคมด้วยถ้าในสังคมเรานะครับมี ความเหลื่อมล้ำนะความไม่เท่าเทียมกันสูงอย่างเงี้ยนะโอกาสต่างๆนะครับเสถียรภาพนะครับนะทางด้านการเมืองสังคมที่ไม่ดีอย่างเงี้ยก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจไม่ดีก็คือเงินทองหายากนะงานการลำบากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าเป็นชาวบ้านเป็นฆราวาสเนี่ยก็ อีกส่วนหนึ่งก็สนใจในเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยจึงกลายเป็นว่าต้องรู้ทั้งเรื่องทางโลกนะเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเราต้องรู้เรื่องของทางธรรมะด้วยเพราะสนใจความดับทุกข์นะความทุกข์และความดับทุกข์ มันเลยกลายเป็นว่าพูดทั้งสองเรื่องนะทางโลกียะก็เอา ทางโลกุตระก็เอา นะทางโลกียะก็คือทางโลกนั่นเองทางโลกุตระก็คือทางพ้นโลกนั่นเองก็คือเรื่องของความดับทุกข์ ผมจึงคุยหลากหลายแบบนะครับหลากหลายเรื่องนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ฟังแบบเปิดใจกว้างนะครับนะผมก็บอกหลายครั้งว่าผมไม่ใช่เป็นกูรู ไม่ใช่กูรูทางด้านเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่กูรูทางด้าน รัฐศาสตร์ไม่ใช่กูรูทางด้านนิติศาสตร์ นะครับ แต่เพียงแต่ว่าพยายามจะ ถ่ายทอด แบ่งปันนะครับแชร์มุมมองบูรณาการส่วนตัวนะซึ่งมอง สิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏในทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกรวมถึงรอบตัวในชีวิตประจำวันนะครับเรื่องของจิตใจด้วยนะครับนะพฤติกรรมความนึกคิดของมนุษย์ นะกิเลสตัณหานะความอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วก็ความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น นะความที่ ยังอยากเสพในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับเพื่อให้มองเห็นว่าความสำคัญของมุมมองบูรณาการเนี่ยนะต่อการดำเนินชีวิตนะที่มีฐานมาจากพุทธศาสตร์เนี่ยสำคัญ นะอย่างไร เพราะหลายครั้งผมถึงบอกว่ามุมมองบูรณาการเนี่ยไม่ใช่เป็นการมองอะไรแบบมโนคิดไปเองนะครับหรือว่าจินตนาการนะโดยที่ไม่มีหลักการนะ โดยที่ ไม่มีกฎ กติกานะไม่ใช่นะครับนะทุกสิ่งที่ผมใช้ในการวิเคราะห์ผ่านมุมมองบูรณาการเนี่ยนะครับผมจะมองผ่านเรียกว่าหลักพุทธศาสตร์ เพราะผมเป็นคนที่เชื่อ นะครับในกฎแห่งกรรม ก็คือการทำดีทำชั่ว ทำเหตุดีได้ผลดีทำเหตุไม่ดีได้ผลไม่ดี เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมคือการกระทำของมนุษย์ ใช้กับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์นะ และกฎไตรลักษณ์ก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ ทุกอย่างล้วนเกิดมีมาแต่เหตุเพียงแต่ว่าเราจะมีสติปัญญาย้อน ไล่ดูเรื่องราวเหตุปัจจัยอะไรที่ส่งมาเป็นผลในปัจจุบัน และเหตุปัจจัยอะไรในปัจจุบันจะส่งไปสู่ผลในอนาคต หลายครั้งนะครับผมก็ได้ทำการวิเคราะห์นะในเชิงของด้านการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินไว้ อย่างในช่วงนะครับนะหลายวันมานี้นะผมเห็นสถานการณ์นะครับเรื่องของการเมืองสังคมทั่วโลกเนี่ยไม่นิ่ง นะเราจะเห็นมีการประท้วงและมีความรุนแรงนะในแถบประเทศนะในละตินอเมริกา มีการใช้กำลังตำรวจทหารนะออกมาปราบปรามประชาชน เราเห็นความวุ่นวายนะทางการเมืองสังคมในประเทศเราเอง นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับนะถ้าเราไม่สามารถนะครับวิเคราะห์ ที่มาที่ไปเหตุสู่ผลเนี่ยเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าภัยอันตรายอะไรเนี่ยกำลังรออยู่ข้างหน้าเพราะเราไม่เข้าใจมัน เพราะฉะนั้นหลายครั้งผมจึงทำคลิปนะที่เชื่อมโยงให้เห็นอย่างยกอย่างเช่นนะครับ หลักการนะครับของการบริหารจัดการนะครับรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์สัมพันธ์กันอย่างไร แน่นอนครับบางท่านเนี่ยมองเรื่องของรัฐศาสตร์ก็คือรัฐศาสตร์การได้มาซึ่งอำนาจ การเมืองการปกครองบางท่านก็มองเรื่องของนิติศาสตร์ก็คือนิติศาสตร์ก็คือการใช้กฎหมายกฎระเบียบในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม บางท่านเชื่อว่าต้องใช้หลักนิติศาสตร์บางท่านต้องเชื่อว่าใช้หลักรัฐศาสตร์บางท่านบอกว่าต้องใช้ความผสมผสาน แค่คราวนี้เนี่ยในมุมมองบูรณาการผมเนี่ยผมจะเชื่อมศาสตร์ต่างๆเช่นรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เนี่ย นะศาสตร์ซึ่งว่าด้วยการได้มาซึ่งอำนาจทางการเมืองการปกครองและศาสตร์ที่ว่าถึงการเขียน rules and law นะกฎระเบียบและกฎหมาย ความเชื่อมโยงอยู่ตรงที่ว่าเราเข้าใจไหมครับว่าสิ่งสมมุตินะของการที่จะได้มาซึ่งอำนาจเนี่ย มันมีเหตุผลที่มาประการใดอย่างไร จริงๆมนุษย์มีความเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า นะหรือว่ามนุษย์นะครับนะมีความแตกต่างกัน มีความเหมือนกันมีความเท่าเทียมกันในด้านไหนและมีความแตกต่างกันในด้านไหน และอำนาจที่ได้มาโดยสมมุติเนี่ย นะครับมนุษย์เข้าใจอำนาจนี้ประการใด ในการได้มาซึ่งอำนาจและบริหารจัดการถูกต้องชอบธรรม และการออกกฎหมายบริหารและยามใดที่กฎหมายกฎระเบียบใช้การไม่ได้ ทำไมผู้นำชนชั้นนำอิลิตนะครับที่ถูกเลือกมาทำไมถึงใช้กฎหมายกฎระเบียบไม่ได้ ทำไมชนชั้นกลางและล่างนะครับนะประชาชนคนทั่วไปถึงไม่ยอมรับ ในกฎหมายระเบียบนั้น ซึ่งในอนาคตนะครับเราจะมองเห็นก็ได้นะครับในท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเราไม่เข้าใจนะผ่านมุมมองบริการเนี่ยเราจะเห็นสภาวะที่เรียกว่าอนาธิปไตย นั่นหมายถึงว่าเราจะเห็นประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับหลายประเทศ ประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นชั้นกลางและล่างเนี่ยอาจจะดื้อด้าน นะครับไม่เคารพต่อกฎหมายกฎระเบียบที่ชนชั้นนำอิลิตออกประกาศออกมา อาจจะต่อต้านต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับตำรวจทหาร นะครับของประเทศนั้นๆเนี่ยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่เชื่อ นะครับเขาไม่เคารพ ในกฎหมายกฎระเบียบนั้นเป็นเพราะอะไร เพราะมันสัมพันธ์กับ การได้มาซึ่งอำนาจทางรัฐศาสตร์ และสัมพันธ์กับทางด้าน ความเชื่อมั่น ความศรัทธาของประชาชนต่อผู้นำอิลิตนั้น ผมต้องบอกว่าเนี่ยครับความสำคัญของมุมมองบูรณาการก็คือถ้าเราไม่สามารถเข้าใจนะโครงสร้างนะครับของพีระมิด การที่มีชนชั้นนำอิลิตชนชั้นกลางชนชั้นล่างการสานอำนาจของพีระมิดนี้การใช้หลักรัฐศาสตร์นิติศาสตร์และพุทธศาสตร์ ในการ ดู ในการวิเคราะห์สถานการณ์ โลกที่สัมพันธ์กันตั้งแต่เศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกนี้แล้ว เราจะไม่สามารถคาดการณ์ เหตุการณ์ในอนาคตได้นะครับ และบางท่านเนี่ย ก็จะเข้าใจผิดนะครับว่าสิ่งที่อิลิตชนชั้นนำทำแบบนี้ทำแบบนั้นเนี่ย จะจัดการได้หรือไม่ได้อย่างไร นะครับโดยอาจจะมองที่เปลือกโดยที่ไม่เข้าใจว่า ไอ้ระบบพีระมิดเนี่ยอำนาจเนี่ย นะมันอยู่ที่ตรงไหน มันเป็นสมมุติ นะครับแต่สมมุตินี้ นะครับมันจะแปรเปลี่ยนแปรปรวนไปอย่างไร นั่นแหละครับ นะสิ่งนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังนะเข้าใจความสำคัญ ของมุมมองบูรณาการ นะครับนะที่เราจะสามารถนะครับเอาไปประยุกต์ใช้นะในการดำเนินชีวิต ที่มีฐานมาจากหลักพุทธศาสตร์ก็คือหลักความจริงกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎไตรลักษณ์ เมื่อหลายครั้งนะครับที่ผมวิเคราะห์ไปนะดูเหมือนว่า ก็จะเกิดขึ้น นะหลายครั้งหลายหน นะเช่นตั้งแต่เมื่อ ปลายปี 2562 นะครับนะผมได้คาดการณ์ว่านะในปี 2563 เนี่ย โอกาสที่จะเกิดนะครับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลก Global Great Depression ผมมองผ่านอะไรนะผมมองจากเหตุ สู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้าน ผ่านหลักพุทธศาสตร์ครับ ผ่านทางกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ซึ่งรอบนี้นะครับนะผมก็มองเห็นนะครับว่าในปี 2564 นะครับทั่วโลกนะครับก็ยังต้องช้ำต่อไปแล้วก็จะมีความวุ่นวายทางการเมืองและสังคม นะซึ่งอาจจะเป็นระยะถัดไปเฟสถัดไป ที่มีจุดกำเนิดนะครับมาจากโควิด -19 ที่ส่งผลให้สภาวะเศรษฐกิจถดถอยและจะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุด เพราะฉะนั้นในปี 64 นะครับจับตาดูสถานการณ์ทางการเมืองสังคมทั่วโลกนะครับ แล้วก็ พินิจพิจารณานะเรื่องของโครงสร้างพีระมิดนี้ดีนะครับ การสานอำนาจความเข้าใจ ในหลักการของรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ และก็พุทธศาสตร์ นั้นท่านก็จะสามารถคาดการณ์ได้ว่าอนาคตในปี 64 ปี 65 อะไรจะเกิดขึ้น นี่คือความสำคัญของมุมมองบูรณาการนะครับจึงเล่าสู่กันฟังใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ